สวัสดีครับ วันนี้กับโดนทิ้ง รีแอ็ค วู้ต้องบอกเลยว่าวงนี้เนี่ยไม่รู้จักมาก่อนนะครับ แต่ว่าไปดูในรายการ Kingdom นะทุกคน โอ้โห performance แบบดีจัดอะแล้ววันนี้เราอยู่กับวง ateez
지금 우린 마치 불놀이야
ก็วันนี้เรามากับ comeback เพลงล่าสุดนะครับ ชื่อเพลงว่า Firework I'm the One นะ ก็จะมีแถมแถม reaction เพลง Wonderland ในรายการ Kingdom ให้นะครับ และแน่นอนว่าเราจะต้องทำความรู้จักสมาชิกกันก่อนนะครับ เพราะว่าไม่รู้จักวงนี้เลยนะ ไปกัน โอเคครับ อยู่กับ ateez นะครับ สมาชิก แปด คนนะ จากค่าย เค คิว Entertainment เดบิวต์ปี สองพันสิบแปด นะครับ โอ้โห ไม่ได้ฟังได้ยังไง เดบิวต์มาตั้งหลายปี ที่จริงรู้จักชื่อวงนะ แต่ว่าแบบไม่ได้ตามไง
Okay.
ใช่ สมาชิกคนแรกนะครับ คิม hongjoong นะ hongjoong leader นะครับ กัปตันวงนะ rapper composer แล้วก็ center นะโหเนี่ย คนนี้ใน Kingdom โคตรแบบหล่อ charisma จะจัดเลย ผมสีเทานะโหเห็นเป็นคน mix เพลงในรายการด้วยนะ น่าจะเป็นคนทำเพลงให้วงด้วยแหละ November หนึ่งเก้าเก้าแปด นะโอ้โหหัวหน้าวงก็แบบว่าเด็กกว่าผมแล้ว วงนี้น่าจะเด็กกว่าทั้งวงเลยนะ คนต่อไปนะครับ ซองฮวานะ พักซองฮวา vocal นะครับ April หนึ่งเก้าเก้าแปด คนนี้ก็ charisma เนี่ย ดูแววตาเขาเซ็กซี่มาก ต่อไปยุนโฮนะครับ จองยุนโฮ performer แล้วก็ vocalist นะครับ performer นี่น่าจะเป็นคนแบบคิดท่าเต้นอะไรอย่างงี้ป่ะ ดูการแสดงคิดการแสดงนะ เกิด March หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับคนต่อไปยอซังนะครับ คังยอซัง vocalist performer เช่นกันนะคนนี้ June หนึ่งเก้าเก้าเก้าครับ เพลงล่าสุดนี้แบบแนวเซ็กซี่หรือเปล่า ดูแต่ละคน makeup นี่ส่งมาก คนต่อไปนะครับ น่าจะชื่อว่าชานนะ น่าจะชื่อชเวชานนะ vocal นะครับ July หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับ คนนี้ก็สายตาพิฆาต จากรูปโปรโมท คนต่อไปครับ มินกินะ เฮ้ย ชื่อเท่ว่ะ ซงมินกิ performer rapper นะครับ August หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับ คนต่อมา อูยองนะครับ คนนี้ดูหน้าเด็กมาก อูยอง จองอูยอง performer เหมือนกัน แล้วก็ vocal นะครับ วงนี้แบบ โอ้โห คิดท่าเต้นเองหมดเลยปะเนี่ย สุดจริงนะ November หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับ คนต่อไปจองโฮนะ จองโฮ ชเวจองโฮ main vocal นะคนนี้ มักเน่ด้วย อ๋อ คนนี้ไง high note สี่ขั้น ในการ Kingdom นะ ใครยังไม่ได้ดูนะ โห โคตร peak เดี๋ยวท้ายคลิป เจอกัน ก็ครบแล้วนะ สมาชิก แปด คนนะ เดี๋ยวเราไป reaction เอ็ม วี ล่าสุดกันเลย ไปฮะ เค คิว Entertainment Fireworks นะ วงนี้น่าจะเพลงเดือดๆนะ คนนี้สายตาพิฆาต แน่นอนผมยังจำชื่อไม่ได้แน่นอนนะ ดูคอสตูม เนี่ยแหละคนนี้มักแน่เสียงสี่ขั้นคนนี้ โอ้ย กัปตันกัปตัน ผมว่าผมเองกัปตันว่ะ ฮงจุง เอ้ย ตัดดี เอ้ย เอ้ย เดือดอยู่เดือดอยู่ เนี่ยคนนี้หน้าหน้าออกหวานหวานนะ เฮ้ยมุมนี้ดี โคตรเท่คนเนี้ย เอ้ย เอ้ย โอ้โห ไฟลุกว่ะ เอ้ย เพลงแบบปลุกเร้าจัด ถ้าเต้นก็แบบหนักแน่นนะ เขาเรียกว่าอะไรแบบ ภาพเซตนี้ดีมาก เอ็ม วี ดีโอ้ยเซตนี้โคตรดี ชอบสีแดง อืม มันแบบกระแทกนะ ท่าเต้นแบบ อืมอืม โห โจจูแม่งเท่จัดว่ะ จบยัง เอ้ยยังไม่จบ มีต่อใช่ไหม น่าจะมีภาคต่อนะ จบกันแล้วครับสำหรับ reaction เอ็ม วี เพลง Firework I'm the One ของ ateez วู้ โอ้โห วงนี้แบบเดือดอะสายเดือด ทั้ง โอ้โห แบบรวมๆเลย performance makeup อ่า costume แล้วก็ฉากอะไรเงี้ย โอ้โห ส่งหมด โคตรเดือด ไฟลุก เท่าที่ฟังมานะในรายการ Kingdom สองเพลงนะ มีเพลงเปิดตัวนี่จำชื่อไม่ได้แล้ว แล้วก็ อ่า Wonderland นะ การแสดงล่าสุด แล้วก็มาที่ อ่า Firework I'm the One นะครับ ก็รู้สึกว่าจะเป็นแบบแนวเดือดๆนะ สำหรับแฟนคลับ ateez นะครับ ใครมีเพลงไหนแนะนำก็คอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างเลยนะครับผม เดี๋ยวไปฟังนะ ก็เดี๋ยวเราปิดท้ายไปกับ reaction เพลง Wonderland ในรายการ Kingdom แล้วกันครับ จะบอกว่าเป็น reaction ก็ไม่ได้นะ เพราะว่าดูไปแล้วนะครับ ก็ถือว่าหาคนนั่งดูเป็นเพื่อนแล้วกันนะครับ ไปกันเลยไปฮะ Kingdom นะ Legendary War อันนี้ก็เป็นการ mix เพลงใหม่นะ ในรายการส่วนใหญ่จะเอาเพลงมา mix ใหม่แล้วก็สร้างการแสดงขึ้นมา Symphony nine from the Wonderland นะ มาในธีมของโจรสลัดนะครับผม ฮงจุง ดูดิ โอ้โห หล่อจัด บ้าบอ วู้ ดูดิอย่างเดือดอะ เอ้ย โอ้โห ดูอีกทียังว้าวอะ โคตรหล่อ ฝันเข้าไปหนึ่งที เนี่ยถ้าถ้าให้เทียบกันอะชอบเพลงนี้มากกว่านะ กับเพลง comeback ล่าสุดอะ เพลงนี้แบบหูโคตรดี หรือเป็นเพราะ mix sound ใหม่ พุ่งเข้าหน้า ขจ้า โคตรเท่ เฮ้ย เอ้ย โอ้โหไปดู การแสดงสีหน้าแต่ละคนนี่แบบโคตรดีนะ รู้สึกแบบว่าเสียวๆตัวเองนะ นี่มาแบบมีคราเคนด้วยนะแบบ ทุ่มทุนสร้างจัดอะ แต่ก็แบบคุ้มค่านะ พยงขึ้นมา คนนี้ main dance ไปเนี่ย ดู step เขาแบบว่าแพรวๆนะ ท่ายากท่ายาก โหอย่างเท่ฉากเนี้ย กัปตันเรือเลยนะคนนี้ โอ้โหขนลุกเลย นี่ ฉากควงปืนโคตรเท่ ยังครับยังไม่จบ โหคนนั้นก็เสียงดีเกินน้องมักเน่ เนี่ยคนนี้ main dance ปะ สตีน เราจัด เอ้ย กระแทกเข้าไป เอ้ย ดู ดูแต่ละคนดู วู้ โหดูกี่รอบก็พีคสุดจริง ดูดูดูแต่ละคนอืมกัปตัน เอทีสนะครับผม สำหรับใครที่ชื่นชอบนะฝากกดไลค์กด subscribe ไว้ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์นะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับอันยอง